สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับวันนี้มา ชมพิงค์อันดามันนะครับของพี่ติ๊กนะครับสวนบ้านไร่ปลายเดือนนะครับนี่ต้นไม้สวยๆงามๆต้องที่นี่นะครับการันตีได้เลยนะครับเดี๋ยวก็มาพบกับพี่ติ๊กเลยดีกว่าสวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเยี่ยมชมสวนนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ยินดีค่ะ
<laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงนะก็จะมาดูพิงค์อันดามันต้นนี้นะครับเดี๋ยวดูไกลๆเลยนะครับ
ค่ะเทียบกับพี่ติ๊กเนาะ
นี่ สูงเกือบเท่าพี่ติ๊กสูงกว่าพี่ติ๊กแล้วนะครับ
ถึงกว่าพี่ติ๊กค่ะ
นี่พิงค์อันดามัน
จากต้นเล็กๆจากตอนรับมาต้นเล็กๆนะคะ
ต้นเล็กๆนี้ต้นประมาณ
โตกว่านี้ประมาณเท่านี้ค่ะประมาณเท่าลูกเขา
นี่นะครับประมาณเท่าลูกนะครับนี่คือปลายไหลนะครับเริ่มให้
ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มให้หน่อแล้วเริ่มให้ค่ะใช่ค่ะ
ผลผลิตแล้วเนาะ มีปลายไหลแล้วนะครับ
ก็แอบซุ่มไว้ในนี้หลายต้น <laughs> ค่ะ
ดูสีนะครับมาแล้ว ไหลก็มี
สีของใบมาแล้วแล้วก็มีสีชมพูมาแล้วค่ะที่ใบแรกนะคะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
โอ
หน่
้
อเริ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ
ดูนะครับ
นี่ค่ะพี่ติ๊กก็ซุกไว้นี่อันนี้น่าจะเป็นหน่อที่สอง
อ๋อ
เดี๋ยวกำลังจะตั้
โอ้โหหน่อเล็กนะครับ
งใบแล้ว ค่ะ
อันนี้คือหน่อเก่า
หน่อ
ไหลเก่านะครับไหลเก่านะไหลที่มาแรกๆเลย
ไหลเก่า ใช่อันนี้ ไหลนะช่วงหน้าหนาว
อ๋อ
ไหลที่ผ่านหน้าหนาวก็จะเล็กหน่อยนะคะมีห
อ๋อ
ลายเส้น นะคะนี่ค่ะ แต่อันนี้ไหลที่เจอน้ำฝนแล้วนะคะจะค่อนข้างหน่ออวบอ้วนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะมีหลายเส้นค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะตรง
นี่นะครับโอ้เยอะเลยนะครับ
หลายเส้นค่ะ ค่ะทีนี้ก็ใช้สเปคคุมไว้ ค่ะ
คุมหน้าดินให้ความชุ่มชื้นให้กับดินนะครับ
คุมให้ความชุ่มชื้นใช่ค่ะ
นี่ดูสีก้านนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมความงามก่อนของพิงค์อันดามันนะครับ
ค่ะ
ดูเส้นกระดูกของเขานะครับมีสีชมพูด้วยนะ มาดูใต้ใบนะครับ
ค่ะ
นี่ชมพูเลยนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับเป็นหนึ่งต้นที่ มีความสวยและก็ มีเอกลักษณ์นะเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับสมชื่อว่า
สี พิงค์อันดามัน
พิงค์อันดามันนะครับมาจากทางไหนครับพี่ติ๊กครับ
อันนี้มาจากใต้ค่ะมาจากนคร
มาจากใต้
ต้นแม่เขาอยู่นครนะคะ
อ๋อนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าได้มาตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วค่ะ
อันนี้แรกหรือว่า
อันนี้แลกกับกล้วยตั้งแต่กล้วยราคาแบบสูงสุด
โอ้ อันนี้มาจากการแลกต้นไม้นะครับแลกกับกล้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นน่าจะเป็นต้นแรกๆในการแลกนะคะ
กับแดงอินโดเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่แดงอินโดของพี่ติ๊กนะครับเอาอย่างนี้เลยไปแลกนะครับได้มา
ยิ่ง ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนี่กับสีแดงอินโดต้นนี้นะคะสีแบบเป็นเหมือนทับทิมเลยสีแดงแจ๊ดเลยค่ะ
สวยเลยนะครับ
ค่ะ
โอ
อันนี้ก็จะเดี๋ยวดูความงามของ
้
พิงอันดามันนะคะแต่ละใบเขาจะลายไม่ซ้ำกัน อย่างใบเนี้ยเขียวเยอะก็จริงแต่จะมีสีอันนี้มีสี่สีนะคะ
มีสีอะไรบ้างครับผม
มีสีชมพูสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีเขียวที่เป็นพื้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ใบ อันนี้ถือว่าใบแก่ใบเก่านะคะแต่ตอนนี้ยิ่งใบใหม่มาเนี่ยยิ่งมีสีชมพูเพิ่มขึ้นนะคะ
อันนี้คือล่าสุดเลยนะครับใบใหม่เลยนะครับ
ใบล่าสุดใช่ค่ะสีชมพูจะออกเข้มมากค่ะ
โอ้มาแล้วนะครับสีชมพูมาแล้ว
ค่ะ
โอ้สวยมากสวยมากนะครับ
ค่ะ
ต้นใหญ่ด้วยใบใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ยิ่งโตยิ่งความชัดของ ความสวยของลายใบนี่ยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ
มาตอนแรกๆก็จะออกเขียวหน่อยนะคะแต่ความเขียวข้อดีคือใบต้นโตเร็วนะคะ
อ๋อ นะครับมีใบเขียวก็จะได้คลอโรฟิลแล้วก็ทำให้ต้นโตเร็วโตไว
ค่ะ โตเร็ว ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็คือได้รับแสงไม่เต็มวันเนาะ
ไม่เต็มวันใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้เขาได้ยืดหาแสงนะครับก็ยิ่งโตยิ่งใหญ่ไปด้วยส่วนดินปลูกของพี่ติ๊กก็เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็น จริงๆเป็นดินก้ามปูแล้วก็พี่ก็คลุกใส่ กาบมะพร้าวกาบสับนะคะกาบสับใหญ่เนาะแล้วก็มีเปลือกถั่วลิสงซึ่งที่บ้านไร่ใช้อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อนะครับนี่สูตรเฉพาะจาก
ค่ะ ตอนหลังก็มี
บ้านไร่ปลายเดือน
ใช่ค่ะตอนหลังก็จะมีเติมไอ้ขี้ไก่อัดเม็ดนะคะ
อ๋อ
ไอ้ พอขี้ไก่เนี่ยมันจะทำให้ไอ้อะไรนะคะแตกไหลเร็วค่ะก็ใช้ขี้ไก่อัดเม็ด
อ๋อนี่นะครับ ขี้ไก่อันเม็ด
โรยลงไปใช่ค่ะ
โรยหน้าดินลงไปเลย
โรยหน้าดินลงไปแต่เลี่ยงตรงที่ว่ามันมีไหลอยู่แล้วนะคะค่ะ
อ๋อนะครับ
โรยแค่กำเดียวในกระถางไซส์ประมาณ1 เมตรนี้นะคะ ค่ะ
โอ้โห
ที่ก็เลี้ยงหล่อน้ำนิดเดียวค่ะ
ครับโตไวมากเลยนะครับคือผมก็ได้มา
มาบ่อยๆนะ
บ้านพี่ติ๊กบ่อยๆเนาะก็เห็นพัฒนาการของต้นพิงค์อันดามันนะครับ
<laughs> ค่ะ
รู้สึกว่า โตไวยิ่งได้ฝนมาช่วงเมื่อกี้เนี่ยยิ่ง
ใช่ใช่
ใบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยนะครับ
ใบใหญ่แล้วก็ไหลก็ใหญ่ขึ้นนะคะไหลนี่ใหญ่ขึ้นได้
นี่นะครับ
สองไหลนี้จะเป็นไหลที่เจอน้ำฝนนะคะปีที่พายุเข้าอาทิตย์ที่แล้ว
ไหลใหม่นะครับดูใหญ่มากนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อเทียบกับไหลที่มาตอนหน้าหนาวนะคะ
นะครับ ต่างกันครับต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
อย่างนี้เนี่ยปลายไหลไปไงครับปล่อยหรือเปล่าครับพี่ติ๊ก
ปลายไหลไหลแรกนะคะก็จะขอปล่อย จะขอพูดจริงๆก็ขอขายเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
อ๋อ
<laughs> แต่ราคาพิเศษนะคะ
อ๋อใครสนใจก็ทักมาหาพี่ติ๊กได้นะครับปลายไหลพิงค์อันดามันต้นนี้
ราคา ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูนะครับ
เดี๋ยวถ้าทักภายในสัปดาห์นี้ก็จะแถมข้อไหลไปด้วยนะคะ
โอ้มีสีชมพูแล้ว โอ้ ว้าวว้าวว้าว
ค่ะ
น่าสนใจครับน่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เนาะก็ยิ่งมาเห็นต้นแม่ของเขาเนาะ
ค่ะ
ดูความสวยดูความงามดูความใหญ่ของเขา
คือ ไม่ซ้ำสวยไม่ซ้ำทุกใบจริงๆค่ะไม่เหมือนกัน
นะครับ <laughs> การันตีได้เลย
รับประกันว่าถ่ายรูปไว้นี่ไม่เหมือนกันสักใบนะคะถ้าเหมือนนี่มาเคลมได้
<laughs> เราเห็นต้นจริงแล้วดูเห็นความงามแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้สวยมากเลยแล้วพี่ติ๊กมี ต้นบอนนาไทยต้นอื่นๆหรือว่าบอนที่มันมีความด่างนี้บ้างไหมครับ
อ๋อ จริงๆพยายามเก็บบอนนาไทยตั้งนานแล้วค่ะแต่พอไปเจอที่แบบว่า <laughs> ไม่รู้เจอแหกตาหรือเปล่าเนาะเจอหลายครั้ง ซื้อในชื่อบอนนาไทยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นบอนนาญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ต้องไปลองดูนะคะ
โอเคเอาไปดูกันเลยครับผม
เชิญค่ะค่ะ
เยอะแยะมากเลยนะครับอันนี้เป็นเมาอีสไลด์นะครับ
ระหว่างทางเราก็จะให้ถ่ายกล้วยสวยๆด้วย
อ๋อนี่นะครับกล้วยแดงอินโดนะครับ
ลาย
โอ
ไหมทองนะคะ
้ไหมทองนะครับดู
ยิ่งกว่าพายุนะคะละเอียดกว่าพายุอีกค่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้ดูต้นลูกครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแดงอินโดนี้แบ่งไหมครับพี่ติ๊กครับ
มีแบ่งด้วยค่ะมีแบ่งใช้ต้นลูกก็หลักพันนะคะหลักพันต้นๆใช่ค่ะ
โอ้หลักพันหลักพันต้นๆนะครับ
ค่ะไม่เกิน2,500ลายสวยๆนะคะ
โอ
ลายพายุตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
้ ดูนะครับสวยสวยสวยนะครับ
ก็ทักมาได้นะคะ ใช่ค่ะอันนี้
โอ้ดูต้นแม่เขาดูลายที่
ลายอันนี้ดูใบที่ต้นแม่ก็ได้ค่ะคือสวยสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะในราคานี้นะคะ
ต้นเขาครับ นี่ฮะ โอ้ ถ้าต้นแม่ทั้งยกทั้งกระถางนี้แหละครับ
ตอนนี้ก็ไม่แพงแล้วค่ะต้นนี้ขาย 35K ค่ะ ส่งถุงส่งทุกที่ทั่วไทยนะคะตอนนี้เจ้าของอยากออกจากบ้าน <laughs> อยากหนีเที่ยว
สวยๆเอาไปเป็นไม้ประดับได้นะครับ
ใช่ค่ะยังไงก็คือมีลูกมีหน่อแล้วยังไงก็ไม่ขาดทุนนะคะเพราะเราก็แค่หน่อขายได้หรือแค่หน่อขยายพันธุ์ได้เนี่ยค่ะเห็นใบมันไหมคะ
นะครับสำหรับแดงอินโด โอ้โหดูใต้ใบนะครับ
ใบสวยมากใช่ค่ะ ตอนเช้า คือไม่ลองไม่รู้นะคะความสุขในการปลูกเลี้ยงต้นไม้เนาะเราจะส่องเช้าส่องเย็น
ใช่ครับผม
ค่ะอ้าวเรา
ฮะ
เพลินซะแล้วออกนอกเส้นทาง
<laughs>
<laughs> เราจะมาคุยกันเรื่องบอนนาไทย
มาดูครับต้นนี้เป็น
อันนี้บอนนาญี่ปุ่นนะคะ
บอนนาญี่ปุ่นนะครับ นี่
Yellow Splash เนาะ ช่วงปีที่แล้วพากันแบบอยากเป็นเจ้าของกันตอนนี้ก็น่าจะมีเยอะแล้วนะคะ
ครับเพราะว่าเขาให้ไหลเนาะให้ไหลเยอะมากเลย
ทำให้ ไหลเร็วใช่ค่ะ ก็นี่ค่ะก็เลย อันนี้ไม่ได้เน้นขายเลยค่ะเน้นปลูกเอาความสวยงามเอา
อ๋อพี่ติ๊กปลูกยังไงทำไมใบไม่ช้ำไม่
อันนี้จะปลูกเอาไว้ใต้ร่มไม้แบบลำไรนิดๆอะค่ะ
ยุบบ้างเลย อ๋อ
เพราะถ้าอยู่กลางแจ้งแล้วเขาจะใบสีที่เป็นสีขาวเขาจะไหม้เร็วนะคะ
อ๋อ
ที่ก็เลยใช้ปลูกใต้ต้นไม้ ที่เรามีอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ แล้วดินก็คือสูตรเดียวกันเลย
ใช่ค่ะสูตรเดียวกันส่วนใหญ่นะคะ
อ๋อแต่ก็จะเป็นการแบบหล่อน้ำใช่ไหมครับ
หล่อน้ำใช่ค่ะอันนี้เรายกออกมาเนาะเราหล่อน้ำอยู่อันนี้ยกมาให้ดูค่ะ
อ๋อใส่ปุ๋ยใส่อะไรบ่อยไหมครับพี่ติ๊ก
โอ้ใส่ลืมไปเลยค่ะใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกแต่ว่าปุ๋ยคอกไม่ควรใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะเขียว
อ๋อ
ค่ะต้องใส่แค่นิดเดียวอันนี้แค่ครึ่งกรัมค่ะเลยโดยประมาณต่อเดือนค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นบอนนาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้ได้มาในนามบอนนาไทยนะคะ
เอ้าเหรอครับอ๋อใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ
แต่ ใกล้เคียงนะคะ อันนี้ใครแยกชื่อได้ช่วยบอกพี่ติ๊กด้วยนะคะ
อ๋อ โอ้แต่ลักษณะใบเขาใบหนากว่านะครับ
ใบหนากว่านี่เป็นบอนนาไทยเนาะ
ใบหนากว่า อ๋อบอนนาไทยนะครับ
ค่ะซึ่งบอนนาไทยเนี่ยมัน หลายร้อยชื่อเหลือเกินก็เลยไม่ตามแล้วบอนนาไทยมันเยอะเหลือเกินนะคะก็เลยอันนี้ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนั้นแหละบอนนาไทยเราก็แค่รับรู้ว่าชื่อเยอะแต่ขึ้นกับสถานที่ขึ้นกับท้องถิ่นนะคะ
อันนี้ได้มาจากไหนครับ
อันนี้ได้มาจากตราดค่ะ
จังหวัดตราดนะครับโอ
จังหวัดตราดนะคะ
้
ได้มาในนามบอนนาไทย
บอนนาไทยนะครับใครทราบชื่อก็บอกพี่ติ๊กหน่อยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าพันธุ์อะไรนะครับ
<laughs> ค่ะแต่อันนี้หลุดเขียวเป็นส่วนใหญ่แล้ว
นี่นะครับมีต้นเล็กๆนะครับดูนะครับโอ
ค่ะ ก็มีเขียวมี
้
ด่างแล้วเนาะ
มีด่างแล้วต้นเล็กๆนะครับ
ค่ะเราถ่ายกลางสายฝนเลยเนาะคุณครู
<laughs> ชุ่มฉ่ำครับนะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ต้นนี้ครับ
ต้นนี้ก็แลกมาเหมือนกันค่ะพยายามถาม คนที่แลกแล้วเขาก็บอกว่าผมยังไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่ราคาตอนนั้นประมาณ 20K เราก็แลกกับกล้วยต้นนึงนะคะ
โอ้โห
ก็เลย 20K ในตอนนั้นนะมันเล็กมากนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องตั้งแม่ดูก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยหาผู้รู้ มาคีย์ชื่อให้เรา
อ๋อขอบคุณมากนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่จะบอกชื่อนะครับ
ค่ะ
<laughs> ได้มาตอนแรกนะครับผมเห็นนี่แค่เท่าเหรียญ
<laughs> ประมาณเหรียญไม่ถึงเหรียญ10เนาะเล็ก
ไม่ถึงเหรียญ10ครับเล็กมากใบเดียวนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่ติ๊กโอ้โหเอากล้วยแดงอินโดไปแลกนะครับ
นี่ก็รอดแล้ว <laughs> ตอนแรกก็ตกใจเหมือน้กันเพราะเราขนไปต้นใหญ่มากเต็มรถนะคะได้มาต้นไม่ถึง
โอ
<laughs> ไม่ถึงนิ้วนะคะไม่ถึงนิ้วมือ
<laughs> อ๋อสวยสวยสวยนะครับ
ค่ะ เริ่มเนาะเริ่มสีมาแล้วนะ
เริ่มสีมาแล้วครับใบนี้ก็เริ่มสวยแล้ว
ค่ะสีค่อนข้างชัดค่ะ
อ้าวไปดูต้นต่อไปครับ
อันนี้จะเป็นออดิบนะคะอันนี้ออดิบค่ะออดิบที่ได้มาจากใต้เหมือนกัน
อันนี้เป็นออดิบนะครับ
นี่อันนี้แลกอะไรมาเนาะจำไม่ได้แล้ว ลืมดับไป น่าจะแลก โอกิกับ เราให้โอกิเขาให้ออดิบแล้วก็มีบอนสีอะค่ะ
อ๋อ
ส่ วนใหญ่ตอนหลังพี่ติ๊กมีแต่แลกนะคะมีแต่ เทรดด้วยการแลกต้นไม้แลกต้นไม้นะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เหลืองอันดามันนะคะ
อ๋อ
แต่ใบเหลืองมันยังไม่ขึ้น
โอ้ดูครับนี่ความสวยครับเริ่มมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ใบเหลืองไม่ขึ้นใบเหลือง หายไปกับการขนส่ง
อ๋อนี่นะครับมีสีเหลืองด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ สวยสวยสวยนะครับนี่ก็คือ
บอนนาไทย
บอนนาไทยนะครับมี
กลุ่มบอนนาไทยที่พยายามจะเก็บของพี่ติ๊ก
ความ <laughs> แล้วก็ยังมีอีกไหมครับที่จะเก็บเนี่ย
ที่จะเก็บตอนนี้จริงๆ back to the basic มากกว่าค่ะไอตัวที่ขาดไม่ได้เนาะในความชอบส่วนตัวพี่ติ๊กก็จะเก็บเรื่องบอนกระดาษด่าง อันนี้ด้วยความชอบส่วนตัวแล้วก็มี Black Magic ด่าง Black Magic ด่าง
อ๋อ เอาไปดูหน่อยไหมครับพี่ติ๊ก
ได้
เดี๋ยวเราจะไปดู Black Magic ด่างของพี่ติ๊กนะครับนี่
ซึ่งใบ Black Magic ตัวนี้แค่เราแยกเล่นๆก็มี3ตัวเลยเนาะ
อ๋อ
มี Black Magic ตัว original
นี่ Black Magic นะครับ
เป็นใน own form นะคะ เป็น original form แล้วก็ Black Magic กายค่ะ แล้วก็
Black Magic กลายนะครับ แล้วก็
มีแล้วก็นี่ Black Magic ด่างนะคะ
ไม่ใช่กลายใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
ไม่ใช่กลายค่ะ ถ้าตัวกลายมันจะเป็นเหมือนเขม่านะคะ
ดูสีก้านนะครับ สวยนะครับ แล้วก็มีปลายไหลมีอะไรนะครับ มีเยอะแล้วนะสำหรับต้น Black Magic นะครับพี่ติ๊กมีอยู่
มีอยู่2แม่ตอนนี้
สองแม่นะครับสวยๆนะครับ
แล้วก็หน่อก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ
นี่นะครับ
เริ่มมีหน่อเยอะ
ดูนะครับ
ใบเขาจะสวยไม่ซ้ำนะคะ
ดูสีตรงนี้แปลกมากนะครับสีจะ
สีมันจะชัด
ชัดมากเลย
ไหมถ้า Black Magic กลายนะคะ ใบมันจะเป็นเขม่าเหมือน Black Marble แต่ว่าถ้าเป็น Black Magic ด่างเนี่ย สีเขียวกับสีดำเนี่ยค่ะ มันจะค่อนข้างแยกกันชัดเจนนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ดูที่ก้านก็ได้ค่ะ ดูที่ก้านเขาก็จะค่อนข้างชัด
นี่นะครับ
อันนี้ก้าน Black Magic ด่างนะคะถ้า
ครับ
ก้าน Black Magic Original เขาก็จะเป็นก้านสีล้วนแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แบบเดี๋ยวขอถามพี่ติ๊กนะครับ
ครับผม
แบบปลายไหลอย่างเงี้ยพี่ติ๊กขายไหมครับ
ขายค่ะ
ขาย ถ้าเกิดใครสนใจเนาะก็สามารถทักพี่ติ๊กได้นะครับ
ทักมาได้ใช่ใช่ค่ะ หรือจะให้ชำก่อนก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าตัดสดจริงๆ
นะ
Black Magic มันค่อนข้างทำง่าย ถ้าตัดสดแล้วก็พี่ติ๊กห่อ sphagnum moss ไปก็ไปดูแลต่อได้นะคะ ถ้าคนเคยทำบอนมานะคะ
อ๋อนะครับ ไม่
ก็จะราคาย่อมเยาวหน่อย
ไม่ตายนะครับ
ไม่ตายไม่ตายค่ะ
อันนี้แหละครับพี่ติ๊ก
อันนั้นเป็นไฮบริดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Queen of Phoenix
อ๋อ
Queen of Phoenix แต่ยังไม่เต็มฟอร์มเท่าไหร่
สวยสวยครับผม
เพราะว่า จริงๆ ถ้า Queen of Phoenix มันจะต้องเขาเรียกไอ้หน้าใบมันต้องหูเหลืองมันต้องพื้นที่มันต้องเยอะกว่านี้เนาะ
หูเหลืองนะครับ โอ้ นะครับยังไม่เต็มฟอร์มนะครับ
ค่ะอันนี้น้องยังเด็กอยู่ใช่ค่ะ แต่ว่า
รอดูครับมาแล้วครับ
ยังเด็กแต่ว่าไหลมาสี่ไหลแล้ว
มาแล้วนะครับใครสนใจก็จองไว้ได้นะครับ
สี่ไหล ค่ะ
Black Marble นะครับนี
ใช่ค่ะ Black Marble
่ ต้นใหญ่มากนะครับ สูงจะเท่ากับ Black Coral แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ดูนะครับ
นี่ค่ะเขม่าเขาก็จะสวย
อ๋อแต่ลักษณะทรงใบเขาแบบตั้งขึ้นนะครับขอบใบเนี่ย
ตั้งขึ้นค่ะ ใช่ค่ะ มันก็จะออกกลมมากกว่า
ดูนะครับ
Black Magic เมื่อกี้เนาะถ้าเป็น Black Marble แล้วก้านเขาก็จะออกด่างๆนิดหน่อย
ใช่ครับ อ๋อ
ค่ะ ไม่เหมือนถ้า Midnight ก้านก็จะเข้มกว่านี้ค่ะ
โอ้นะครับสวยๆเลยแล้วก็ยังมีต้นเล็กด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้นเล็กอันนี้มีหน่อหลายหน่อแล้ว มีสี่หน่อแล้วค่ะ
ก็
ตอนนี้ อันนี้เผลอไม่ได้
เนาะ <laughs> ใครสนใจก็ทักมาได้ครับจะได้แยกไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเอาไปสะสมเอาไว้ไปปลูก
ค่ะ
ดูความสวยงามนะครับ
ค่ะ
นี่เอาไว้จัดสวนทรงใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ
ให้มันเต็มฟอร์มเนาะ ปลูกไม้ให้มันเต็มฟอร์ม จะได้สวย
ถือโอกาสในช่วงนี้ก็จะได้ไม้เต็มฟอร์มกัน
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ช่วงนี้ที่พี่ติ๊กเก็บเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็พวกเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีก็จะ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งแรก
ตัวนี้ไหมครับนี่เป็นเพชรเจ็ดสีเป็นสายอะโลคาเซียเช่นเดียวกัน
เพชรเจ็ดสี สายอะโลคาเซียใช่ค่ะ
นี่นะครับ
อันนี้ก็หวังว่ามันจะกัดสีแบบว่าเต็มฟอร์มอะนะคะ <laughs> ค่ะ กับซึ่งพี่ติ๊กเลี้ยงตัวนี้ ใบใหญ่
โอ้โหดูสีก้านครับแล้วก็ไปดูใบครับ
แต่มันเขียวเยอะไปหน่อย แต่เราก็ได้ชื่นชม
นี่มีครับ พอได้ชื่นชมนะครับ <laughs>
พอได้ชื่นชม เพราะมันใหญ่
พอมีความหวัง
เราก็ชื่นชมความใหญ่
แต่เขาได้ทรงใหญ่นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับอลังการแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ อลังการ ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น บอนกระดาษทอง
อ๋อ
อันนี้ก็จะสวย
บอนกระดาษทอง
เนี่ยค่ะคุณครูมาดูทางนี้นี่สวยมาก
อ๋อ
มันจะออร่าตั้งแต่ก้านขึ้นมาเลยนะคะ
นะครับ โอ้ดูไล่จากก้านนะครับ
อันนี้ปลูกอยู่ข้างพืชเศรษฐกิจของเรา
<laughs>
อันนี้ไล่จากก้าน
นี่นะครับโอ
มันจะออ้ร่ามากเนาะ
สวยมากเลยนะครับมาดูใบนะครับ
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่
สวย
บอนกระดาษทอง
บอนกระดาษทองค่ะสวยมาก
โอ้
ให้หน่อน้อย ราคามันก็เลยไม่ตก
อ๋อมีไข่เนาะพวกนี้
มีไข่แล้วก็ บางทีเขาก็หั่นแล้วก็ยกยอดค่ะ แล้วก็ค่อยข้างล่างก็ค่อยหั่นตาเป็น
อ๋อ
ชิ้นชิ้นตาค่ะ
นะครับ
คือ
โอ้
หน่อน้อยให้หน่อน้อยไม่เหมือนพวก ไม่เหมือนตัวอื่นนะคะไม่เหมือนไอ้โคโลคาเซียเนาะ ค่ะ
ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับอโลคาเซียแล้วก็ได้ทรงใหญ่เนาะเอาไปจัดสวน
ก็ สวยสวยสาย ใช่ ใช่ค่ะสายสะสม
ตกแต่งสวนได้
มัน พอเรามีสีแบบเขาเรียกว่าสีสว่างสว่างจะทำให้สวนดูมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไปตัดกับสีเขียวหรือว่าสีอื่นๆปกติให้ครบทุกสีเลยสีขาวสีเหลืองสีทองอะนะ ก็มีสีดำอย่างเงี้ยค่ะสวนเราก็จะมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะคะ
ดูครับดูมุมกว้างนะครับสวนของพี่ติ๊กนะครับ
ค่ะก็จะรกหน่อยเพราะว่า
นี่มีต้นใหญ่ๆนะครับรกด้วยต้นไม้
<laughs>
มีราคาทั้งนั้นเลยนะครับ
หญ้าเยอะด้วยช่วงนี้
<laughs> ช่วงนี้ยิ่งได้ฝนเนาะ
รถไอ้ทำไม่ทันใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสือพราน
นี่ครับมีเสือพรานด้วยนะครับ
เสือพรานเสือพรานเต็มฟอร์มไม่มีลูกแล้ว
นี่
<laughs> แต่มีแค่4
โอ
ห้วี ก็เลยยังไม่ตัดฟรีนะคะอันนี้เสือพราน
อ๋อ
ค่ะ
สวยสวยสวยนะครับไป
เซนโตโซมาตัวนี้ก็น่าสะสมเพราะว่า
อันนี้เผือกทอง
ใช่ค่ะพี่เรียกเผือกทองเนาะมันเป็นเซนโตโซมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
เซนโตโซมา ลามซิงเกอร์มีต้องมีออเลียด้วยสิ
อ๋อ
มันก็จะนี่ค่ะต้นโตมันเต็มที่มันจะมีด่างเขียวแต่ว่าเขียวนี่ไม่ค่อยนิ่ง
นี่นะครับ มันมีด่างด้วยเหรอครับ
นะคะ
อ๋อดูนะครับสีนี่ดูที่
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นี่ดูที่กาบมันฮะ
มันจะมี แล้ว ต้นมันจะใหญ่มาก ต้นมันจะใหญ่
อันนี้ก็ทรงใหญ่เหมือนกัน
ทรงใหญ่เหมือนกันค่ะขนาดพี่ติ๊กปลูกในกระถางเล็กเนาะกระถางถือว่าแคบนะคะ
อ๋อ
ค่ะอันนี้ปลูกกลางแจ้งจะสวย กลางแจ้งจริงๆสีจะออกซีดนิดนึง เนี่ยค่ะพี่ติ๊กปลูกแป๊บเดียวค่ะ
อ๋อ
จากหน่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ก็คือจากหน่อเล็กๆพวกนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาขายกันยังไงครับพี่ติ๊ก
ตอนนี้หน่อเล็กก็หน่อละ300ค่ะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะติดเหลือบเขียว แต่สีเขียวบอกก่อนว่ามันไม่นิ่งนะคะ มันก็มีบ้างตามสายพันธุ์เขานะคะ
อืม ครับอืม
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะติดเขียวอย่างละเล็กละน้อย หน่อประมาณนี้ค่ะ300ชำให้เกิดรากก่อนค่ะ
อ๋อ นี่นะครับหน่อประมาณนี้300นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มีติดเขียวด้วยนะ
ค่ะ
ก็สนใจก็ค่อยทักมานะครับ
โต ค่ะ แล้วก็บอนกระดาษด่างเนาะไม้อย่าง
อืม
original เขาเรียกว่า back to the basic ก่อน <laughs> ไม้ด่างต้นแรกๆที่ทุกคนต้องมีเนาะ
สวยนะครับ อื มนะครับ
ที่ทุกบ้านต้องมีค่ะ
ทรงสวยเหมือนกันนะครับสวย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 
ค่ะ ขายหมดแล้วก็เลยมาปั้นใหม่
อื
<laughs> ทีนี้ก็เพิ่งเลี้ยงได้2-3
ม
เดือนต้นนี้ค่ะ
โอ้โหโตไวมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดได้สีเขียวเยอะหน่อยก็จะโตไวนะครับโตไว
เยอะหน่อยใช่ ค่ะ ถือว่า
โอ้
ลายสวยต้นนี้นะคะ
นะครับ
ค่ะ
นี่ก็
ก็มาจบที่นางเอกของเราเนาะนางเอกบ้านไร่วันนี้
<laughs> อะไร ก็ อยากให้พี่ติ๊ก แนะนำช่องทางนะครับใครจะติดต่อพี่ติ๊กได้นะครับ
อ๋อ ก็ติดต่อไปที่เพจบ้านไร่ปลายเดือนนะคะ หรือว่า
อืม
ค่ะในเพจอะค่ะ จะมีทุกอย่างเนาะมีรายละเอียดทุกอย่าง
อ่า
หรือ
ได้ครับ
ค่ะ ในเพจบ้านไร่ก็ค่อยมีแผนที่มีอะไรถ้าจะมาเยี่ยมชมกันก็ได้นะคะ
โอ้ยินดีต้อนรับนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับคือติดต่อที่ช่องทางบ้านไร่ปลายเดือนนะครับที่เพจ
เป็นเพจ ใช่ค่ะ
บ้านไร่ปลายเดือนนะครับติดต่อพี่ติ๊กได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีต้นไม้เยอะๆเยอะแยะนะครับหลากหลายชนิดมากนะครับใครสนใจจะสะสมหรือว่าจะ
ค่ะ
มาเยี่ยมชมอะไรก็มาทักถามพี่ติ๊กได้นะครับ
ยินดีมากค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ